เฮ้ยเฮ้ยว่าแล้วแม่สกอร์ต่ำ เอาพี่ข่าวว่า ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเอาเลย ไม้ไม้ดีนะดีไหม
อันนี้ชื่อทีมอะไรออสตานะครับ โอ้ ออสตา
อ้าวเล่นแปดอ่ะ
เล่นเท่าไหร่เล่นเท่าไหร่ครับ หนึ่งเข้าไป
โอ้ ช่วยไม่ได้นะเอาไปเอาไปเอาไป ได้ครับนำแล้วนำแล้ว ได้ ว่านับแล้วพี่ชายยิงแล้วเอาแล้วออกไปไหมอ่ะ
ก็มันครบแล้วนี่
ครบที่ไหนอ่ะ
เอาก็รับแล้วมันครบนะ
ไป ดันเข้าไปดันไป ไป
โอ้ยจาน
จะได้ใส่ชื่ออยู่แล้ว
จานอะไรเนี่ย
จะได้
โหประตูลงก็ไปยิง
ไม่เป็นไรมีดาวสองอยู่บอย
ฮะ
มีดาวสองอยู่
จานต้องติดชื่อแล้ว
ติดแล้วข้างหลังเนี่ย
ขาวไปเลยสามขาว
ไอ้ยากูมาอยู่สีขาวอ่ะ
อ่ะ
ยืนหลังดีๆนะ มาดิ อ้าวไอ้นี่เบี้ยวหัว ไปขอเอี้ยมเขาดิไม่เป็นไรครับขาว ไอ้เปลี่ยนเสียแล้วเสียขาวแล้ว
มีอยู่มีอยู่สีขาวมีอยู่
อยากเจอสีแดงอยากเจอเบอร์เจ็ดด้วย
โทรไปกูรับโทรศัพท์
โอ้โห <laughs> ตายแล้วจะเล่นรอดดากเลย เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โห โอ้โห
โอ้ยหลังเกียนเกือบได้ใส่
<laughs>
เก็บของอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไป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 
ยังไม่เลิกนิสัยลงปุ๋ยอีก <laughs> ไม่เล่นบอลเล่นเบิร์นเลยจะรอดแต่ด่างอย่างเดียว โอ้โห
เจ้าเปลี่ยนตัวเจ้า เปลี่ยนตัว แม่ลงเสื้อเสื้อขาว
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ เอาหมู
พันเดียวพี่
ก็สามทีมครับ
สี่สิบเก้าบาทเฮ้ยพี่มันดีนะผมซื้อให้ลูกผมอ่ะ เนี่ยหาแบงค์ไอ้แบงค์ผมมาซื้อวันนั้นอ่ะไอ้แบงค์ผมแต่ได้มันมีของเด็กของผู้ใหญ่ใช่ปะ
อืม
เออบอกอาจารย์เอาให้เหมือนกันอยู่บิ๊กซีอ่ะบอกเลย
<laughs>
ไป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 
ที่ท่านถีบแม่งตกน้ำนะ มาขึ้นมา พูดยังไงก็ได้โด
โอ้โห ครับ
ฟองนี่ครับ
ครับ เสื้อ ดูเบอร์สามสิบเก่งด้วยอะไรเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ทำหน้า
โคไม่ไม่เตรียมตัวเลย มันต้องนี่มันต้องนี่
นั่นแหละเอกลักษณ์คือรุน
เลยใช่ไหม
พอดี
เอาเสื้อเอาเสื้อมาถ่ายรูปเร็ว เนี่ยเอาสามสิบนะ
เจอคนแรก
สามสิบ
สุดท้ายก็โอปอรับรองอยู่ในนี้
เฮ้ยอย่าทำร่วงนะ
สิบสามสิบอ่ะ รอเลยแหละ แล้วดูดีเลย โอ้ เอ๊ะ ไหนน้ำแมนเลยอ่ะ
ไหนดูดิ
ดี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 หันหลังมา โอ้โหปลาคอน เยี่ยมครับ โอเคหาดูกางเกงเลยเอ หาดูกางเกงเลยเบอร์สามสิบ แล้วพี่ถ่าย นี่แป๊บหนึ่ง โอ้เออ
เบอร์ยี่สิบเก้า
เบอร์เบอร์สามสิบทำมาผิดเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ลืม มันมันทำมาซ้ำสามสามสิบเอ็ด
มีแต่เบอร์ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าของของพี่นั้น มันมันทำมาไม่มันมันทำมามาไม่ถูก มันทำเบอร์สามสิบเอ็ดมา กำลังไปทำใหม่โอเคโอเค อืม มันขาดสามสิบกับเบอร์ไหนไม่รู้สองเบอร์ กับสิบแปด
แล้วพี่เนี่ย
ฮะ
ที่ไหน
ครึ่งแรก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลงสีขาวเลย มีเสื้อขาวไหม เออมา
ถอดออกก่อนนี่ไงเสื้อ